มังคุด เวลาที่มันออกเยอะๆกิโลนึงมันราคาเท่าไหร่ เวลาฤดูกาลของมันออกมาเนี่ย ราคามันตกมากเลยเนาะ นั่นคือขายแบบ ปริมาณมันล้นตลาดแล้วกลายเป็นเก็บไว้นานทิ้งไว้นานมันก็จะไม่อร่อยใช่ไหมครับ แล้วเรามาดูว่ามังคุดคีรีวงศ์เขาขายได้ยังไงกิโลนึงเป็นหลายร้อยบาท ถูกไหมครับ เขามีการสแตมป์ที่ผิวเสียด้วยซ้ำอะ กินกันเป็นลูกๆนับกันเป็นลูกๆอะว่ากินลูกนี้มันมีเหมือนกับเป็นตัว มีแบรนด์มีตรามีโลโก้อยู่อะมังคุดเขาคีรีวงศ์ พื้นที่ที่อากาศดีที่สุดโอโซนดีที่สุดใช่ไหมเขาเรียกว่าเป็นอากาศดีสุดใช่ไหมในประเทศไทยที่ลานสกาที่คีรีวงศ์นครศรีธรรมราชเขาอะนะเขาก็เอามาเป็นสร้างเรื่องราวได้เนาะแล้วก็ไปขายอยู่ในซุปเปอร์มาร์เก็ตได้ใครจะเชื่อว่ามังคุดกิโลละเจ็ดร้อยสี่สิบเก้าบาท
ช่วงไม่มี
จริงอยู่ผมไม่ได้พูดว่าทุกคนทำได้แต่ผมกำลังบอกว่า มันมีความเป็นไปได้ ในเส้นทางที่มันเป็น
อืม ตลาดอตก
ถูกไหมครับเราเราเห็นว่าสินค้าแบบเดียวกันอยู่ต่างที่กันราคาก็ต่างกันเนาะ คำถามคืออะไรเป็นตัวกำหนดพี่รู้ไหม กำลังซื้อของผู้ซื้อเป็นตัวกำหนด ผมเนี่ยอยู่ในมอนะหาดใหญ่เราเนี่ยนะตลาดเกษตรจันทร์พุธศุกร์พี่ก็ไปดูสิผักแพงกว่าข้างนอกไหมล่ะ
แพง
อืมพี่ก็รู้ว่าแพงกว่า
แต่ซื้อค่ะ
แต่ซื้อ ซื้อเพราะเรารู้สึกว่ามัน
ไร้สารพิษ
คุ้มค่าไร้สารพิษปลอดภัย ประหยัดเวลาหลายเหตุผลแต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นคือคำว่าเรารู้สึกว่าเรายอมจ่ายกับความรู้สึกอะไรบางอย่างเพิ่มขึ้นเราซื้อผักที่แพงกว่าเท่าตัวได้ในตลาดเกษตร
ลูกค้า
ลูกค้าฉะนั้นการที่เราเอาสินค้าไปอยู่ในที่ที่มีลูกค้ามีกำลังซื้อแตกแตกต่างกันเนี่ยราคาสินค้าเราก็ต่างกันนะ ถูกไหมครับ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยคำถามคือเราให้ความสำคัญกับการทำการสื่อสารกับลูกค้าแบบไหน กลุ่มไหนยังไงเราถึงจะได้ราคาสินค้าแบบไหนยังไง
อืม
แน่นอนที่สุดครับมะเขือเทศขายในท็อป กับมะเขือเทศขายในตลาดสด
คนละ
ราคาก็ต่างกัน ทั้งที่คนปลูกก็จะรู้ดีว่า บางอย่างต้นวัดไอสายพันธุ์มาอาจจะสายพันธุ์เดียวกันมาแต่พอวางที่ต่างกันราคาก็ถูกกำหนดต่างกันด้วยกำลังซื้อที่ต่างกัน
ใช่
ผมไม่ได้เชียร์ว่าการขายในร้านค้าที่ดูดีจะดีจะเสมอไปเพราะว่ามันก็มีค่าใช้จ่ายของมันแฝงอยู่เนาะ ขายราคาสูงไม่ใช่หมายถึงเกษตรกรได้นะ แต่ผมกำลังจะบอกว่าผู้ซื้อยินดีจ่าย
ยอมจ่าย
นะครับ หรือไม่ก็ทุเรียน เราเจอทุเรียนราคากิโลละเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ร้อย ร้อยยี่ ร้อย สามร้อยห้าแต่ขณะเดียวกันเราก็เจอเจอทุเรียนนนทบุรีที่ลูกเป็นพันกิโลนึงเป็นพันถูกไหมเป็นหมื่น
เป็นหมื่นก็มี ค่ะ
ถูกไหม
ลูกละหมื่นลูกละหมื่น
ลูกละหมื่นอย่างเงี้ย
จองล่วงหน้า
หรือจะหาอ่าเนี่ยอย่างพี่ว่าลูกละหมื่นแถมยังจะไปซื้อเมื่อไหร่ก็ไม่ได้มีให้ซื้อต้องจองตั้งแต่เป็นดอก
ใช่
จองข้ามปีจองข้ามฤดูกาล
ใช่
อะไรอะไรทำให้สินค้าดูแทบจะไม่ต่างกันแต่มันมีผลปลายทางของการขายที่ต่างกัน
ซื้อมะเขือเทศต้องจองก่อนแม้ไม่ได้กิน
นะ
<laughs>
งั้นก็ไม่กิน
ไม่ได้กินถ้าไม่จอง
<laughs> อยู่อยู่ที่เราใส่เรื่องราวเข้าไป ผมก็เลยจะบอกว่าวันนี้ครับสิ่งที่ผมจะย้ำภายในบ่ายนี้ก็คือว่าเดี๋ยวพี่ต้องใส่ตัวตนเข้าไปให้ เอ ไอ เนี่ยช่วยสร้างเรื่องราวให้พี่ที่พี่จะต้องเอามาใช้ เรื่องราวบางทีเราไม่ได้เป็นคนที่มีหัวการคิดคำที่สวยงามอะบางทีเราเราไม่ได้มาในสายแบบความเชี่ยวชาญแบบการใช้คำที่แบบนี้ใช่ไหมครับเราก็ใช้ เอ ไอ ช่วยในการที่จะทำให้คิดคำออกมาว่าเราควรจะใช้คำแบบไหนยังไงแต่ผมเสนอว่าพี่ๆควรจะมีคำที่จำง่ายๆอยู่ในโซเชียลมีเดีย สินค้าพี่แล้วตามด้วยคำอะไร ควรจะต้องมีเพื่อเป็นภาพจำหรือเป็นตัวตนของเราอันนี้ผมกำลังเล่าเนาะว่าเขาก็มีการเล่าเรื่องราวของเขาหรือแม้กระทั่งการสร้างมูลค่าเพิ่ม จากสิ่งที่เอางานวิจัยไป หอยทาก หอยทาก
เอาเป็นทางดู
เราย้อนไปในอดีตที่ยัง ยังเห็นหอยทากอยู่ในวิถีชีวิตของเราที่เป็นแบบสนามดินสนามหญ้าอย่างเงี้ยนะครับเราก็เจอหอยทากเนาะแล้วเมือกหอยเวลาพี่พี่เห็นหอยทากเวลาเดินมันจะเป็นทิ้งเมือกไว้เนาะ
ค่ะ
ไอ้เมือกหอยทากอะนะ สมัยผมบ้านผมมันหอยทากเต็มเลยวิธีแก้ปัญหาหอยทากของบ้านผมตอนผมเด็กๆก็คือพี่พี่ทำยังไงเวลาแก้หอยทาก
เก็บใจตังค์
เหยียบเลย <laughs>
นั่นไม่เรียกว่าวินั่นก็เป็นวิธีแก้วิธีหนึ่งเหมือนกันดูน่าจะกำจัดที่ต้นแต่ต้นตอ
เอาไปทิ้งบ้านเพื่อน
นะ เอาอะไรนะ
เอาไปทิ้งบ้านเพื่อน
จริงบ้านเพื่อนเอานี่วิธีที่ฉลาดมากกับการจัดการ
ไม่รู้
สำหรับสำหรับเกลือโรยสำหรับผมสิ่งที่พ่อแม่สอนผมให้ผมต้องทำตอนผมเด็กๆเพราะผมต้องรดน้ำต้นไม้มีเรือนกล้วยไม้ผมจะต้องเอาเปลือกไข่ทุบแล้วไปโรย เปลือกไข่ไก่
อืม
เหตุผลเพราะว่าถ้ามันมันบาด
หอยหอยทากมันเจ็บค่ะมันเจ็บมันไม่ขาดมันไม่
หอยทากมันไม่มันไม่มันไม่ผ่านที่ที่มีเปลือกหอยเปลือกไข่อยู่ฉะนั้นหอยทากมันไปกินต้นไม้ต้นไหนยังไงปุ๊บเนี่ยผมก็จะต้องทุบไข่เปลือกไข่ที่ตอกแล้วเนี่ยตากให้มันแห้งเปลือกไข่ที่ใช้ตอกทำไข่ดาวไข่เจียวเนี่ยก็ไปตากให้มันแห้งพอมันแห้งเสร็จก็เอามาเอามาทุบทุบให้มันแหลกแล้วมันก็จะเป็นเหลี่ยมๆคมๆอ่ะแล้วก็ไปโรยรอบต้นไม้หอยทากมันก็ไม่เดินเข้าไปต้นไม้เพราะมันไปไม่ได้แล้วมันมันจะไปโดน
ใช่ เจ็บ
บาด ไอ้ไอ้ไอ้นี่คือสิ่งที่ผมจำมาตั้งแต่เด็กว่าเรานะผมจะคุ้นเคยลายรอยลายหอยทากเป็นเงาเงาเช้าๆนะใครไปจะเห็นรอยเงาเงาเป็นเส้นๆใช่ไหมฮะไอ้นั่นแหละเอาเปลือกไข่ไปโรยรอบต้นไม้ไว้เปลือกหอยหอยทากมันก็จะไม่ไปขึ้นต้นไม้แล้ว
เดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนใหม่อาจารย์
ครับ
เปลี่ยนใหม่เดี๋ยวนี้
ถ้าทำไงพี่
ก็ใช้ถางมะละกอ
ทางมะละกอ
ล้อมไปเลยแล้ววางเดี๋ยวมันจะไปกินตามมะละกอ
แล้ว
มันไม่ไปไหนแล้วมันชอบตามมะละกอ
เปลี่ยนเป้าหมาย
อ๋อเปลี่ยนเป้าหมายมัน
เปลี่ยนเป้าหมาย
โอเคน่าสนใจอยู่
ใช้ได้ผล
เดี๋ยวนี้เขาเอาเมือกมันไปทำที่
นั่นแหละนี่แหละ
ทาหน้า
อ่ะทีนี้ที่ผมจะพูดก็คือจากของดูไม่มีค่าที่เราพูดถึงคือหอยทาก มันกลายมาเป็นเครื่องสำอางที่ราคาแพง
อืม
ก็อย่างที่แต่พูดนั่นแหละคือเราก็ไปค้นพบสารสกัดจากเมือกหอยทาก
จังหวัดปัตตานีต้องบังโอ
พี่กล้าทาไหม
ไม่กล้าทามันเมือก
ไม่
ลองดูครับ
เมือก
มันจะมีคนเริ่มอยากลอง มันจะมีคนบอกลองดูเขาอุตส่าห์ทำมา มันมีงานวิจัยรับรองว่า
เดี๋ยวกล้าทา
มันช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิว ช่วยในการ recover ช่วยในการสร้าง
ช่วยลดเลือดลดเหงือก
การลดริ้วรอย ผมว่ามันก็น่าสนใจนะ แต่ผมก็ยังมีภาพจำกับไอ้ตัวที่มันคลานอยู่ที่พื้นอยู่ดีนั่นแหละ ว่ามันแบบดูเป็นเมือกๆแต่แต่เรากำลังจะบอกว่า ไองานวิจัยหรือการเอาองค์ความรู้บางอย่างเข้าไปเนี่ยมันทำให้สิ่งที่มันไม่เคยมีค่าเนี่ยให้มันมามีค่า
มูลค่าเพิ่ม
ในในความหมายผมให้มันเกิดมูลค่าให้มันเกิดความสนใจและมีราคาได้
แล้วความทรงจำ
นะไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยผมกำลังจะบอกว่า งานวิจัยเนี่ยมันช่วยเพิ่มสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ให้กับเราได้แบบนี้ ผมเคยคุยหลายๆคนบอกว่า มีคนทำโกโก้มีคนทำตัว พืชสมุนไพรเนี่ยผมบอกว่าพี่ๆช่วยไปเอางานวิจัยมาช่วยในการสนับสนุนข้อมูลหน่อยนึง ลูกประคบเนี่ยน่าสนใจ ผมว่าเรื่อง wellness เรื่อง therapy ที่ใช้กับเรื่องของแพทย์แผนไทยเนี่ยถ้าเราสามารถจะไปอ้างอิงพวกงานวิจัยได้ว่าใช้สมุนไพรใช้อะไรช่วยอะไรเนี่ยมันจะทำให้ดูมีความน่าสนใจขึ้น แล้วเดี๋ยวนี้งานวิจัยแบบการใช้สมุนไพรหรือส่วนผสมหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันเยอะขึ้นนะ
อืม
เข้าถึงง่ายหาข้อมูลไม่ยากเดี๋ยวพี่ให้ เอ ไอ ช่วยหาก็ได้บอกว่าในส่วนผสมลูกประคบที่พี่บอกไม่พี่ทำเองหมดไหมในส่วนผสมมัน ทำเองไอ้ส่วนผสมที่พี่เอามาผสมว่ามันมีอะไรบ้างเนี่ยลองไปเอามาเป็นชูจุดเด่นมัน ชูจุดเด่นมันจะกลายเป็นลูกประคบเราเนี่ยมันจะต่างกับชาวบ้านเขาละ มันมีอะไรที่มากกว่าคนอื่นหรือมีอะไรที่พิเศษกว่าคนอื่นหรือมีอะไรที่ต่างกับคนอื่น ด้วยการเอางานวิจัยว่ามันมีงานวิจัยรองรับว่าการมีส่วนผสมของอะไรอะไรอะไรมันจะเป็นอะไรเนี่ย ไอ้นี่คือโอกาสที่น่าจะน่าสนใจนั่นหมายถึงเราตอนเนี้ยแต่ว่าพี่บอกเมื่อกี้เรายังขายไม่ได้เนาะเพราะเราไม่ได้มีตัวการผลิตที่มีเลขจดแจ้งเนาะ
ก็ใช่
เดี๋ยวอาจจะต้องมีการให้คำแนะนำว่าอาจจะต้องไป X brand หรือว่าไปหาแหล่งผลิตที่ทำให้เกิดการมีเลขจดแจ้งแล้วเรามีการแชร์ profit เราทำไม่ได้ด้วยตัวเราเองเราก็ต้องอาจจะไปหาที่ที่เขาทำได้แล้วก็ทำออกมาเป็นแบรนด์ร่วมกันแล้วก็แบ่งเปอร์เซ็นต์กันอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันมันน่าจะคิดแบบนั้น